เมื่อป้าแดงทำซูชิกินกลางไลฟ์
เราจะมาปั้นขนมซูชิกันดีกว่าทาโรชิโอซูชิกันมันเป็นขนมปั้นได้ทุกคนซูชิแล้วก็กินก็ไปเลยค่ะ เออดี ปึ๊บ นี่ว้าว มันมีแม่พิมพ์มันเป็นผงที่ต้องผสมน้ำเราต้องใส่น้ำตรงนี้ใส่น้ำลงไป เออใส่น้ำลงปึ๊บ นะ แกะฟืบ เล่นเกมอยู่ดีๆมารีวิวขนมได้ยังไง อันนี้คือผงไข่หวานนี่ทุกคนวืบนี่มันบีบน้ำมาแล้วก็ฉีดใส่ฟุบนี่มันกลายเป็นสีเหลืองคน นี่มันเหนียวเหนียว มันจะเป็นรูปเป็นร่างไว้อ่ะอันนี้คือข้าวนี่มันเป็นก้อนแล้วทุกคนนี่อุ้ยหอมนะเป็นก้อนแล้วแล้วไข่หวานทำไมมันไม่ออกมาเป็นไข่หวานสีแดงตรงกลางตรงนี้นี่มันเป็นสีแดงแล้ว อันนี้เป็นไข่หวานอันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นข้าว หอมจริงมันหอมอุ้ยไว้ ปึ๊บนี่เป็นสีส้มแล้วคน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 ไข่หวานได้แล้วปลาได้แล้วข้าวได้แล้วซูชิของเราจะเป็นรูปเป็นร่างไหมมาเชฟแดงลงมือนี่อย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องแต่งข้าวก่อนเราทำการปั้นข้าวนะฮะนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนเออเสร็จแล้วนะคะเราทำไข่หวานกันนี่ไข่หวานเละทั้งในเกมและนอกเกมสภาพปั้นได้แค่นี้แหละ สภาพซูชิ อ่าเสร็จแล้วดิ ซูชิไข่หวานข้าวเราก็ยังเหลืออยู่ปั้นก่อน งัดปลาขึ้นมาอ่าทำการปั้นปลานะครับเชฟปลาให้เป็นแผ่นแผ่นแผ่นจิ๊บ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 แล้วก็ทำการโปะลงไปนี่ได้แล้วซูชิปลา ปึ๊บดูขึ้นมาปึ๊บปึ๊บเออนี่ตกแต่งจานครับเชฟนี่ซูชิที่น่ากินที่สุดในโลกเออไปเออไปนี่เอ็นเลิศนี่อันนี้คือรูปซูชิหน้ากล่องส่วนนี่คือสิ่งที่เราปั้นออกมา มันไม่เหมือนกันตรงไหนอะเหมือนมากเหมือนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนปั้นมันเก่งและเราจะมาชิมซูชิกัน อืม อืม อืมอร่อย อร่อย อร่อยอร่อยมันอร่อยอร่อยอร่อยจริงมันมันหวานแต่มันไม่เลี่ยนกลิ่นออกข้าวๆนิดนึงรวมๆแล้วก็สนุกอร่อยอยากให้ทุกคนไปลองนะทุกคนค่ะ ใครกำลังมองหาบริการดีๆใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าต้องที่นี่เลยโชยะช็อปมีทั้งไก่เพชรไก่ไซบอกไก่นะคะหรือบริการกด game pass ราคาถูกก็มีนะลิงก์หน้าโปรเลยจ้า